เพราะว่าชายครบแล้วครับมีชายสองท่านแล้วครับมีหญิงหนึ่งนะครับ ขอเชิญนักมวยหญิงอีกท่านหนึ่งนะครับ We are still looking for one more female volunteer. We've got two males and one female now. เอาละครับมีชายสองท่านนะครับมีหญิงท่านหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่
ขอเชิญสุภาพสตรีอีกหนึ่งท่านนะครับขึ้นมาร่วมสนุกกับเรานะครับ
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งนะฮะ
เตะเป้าทั้งหมดห้าสิบ ครั้งนะครับใครเตะได้ในเวลาน้อยที่สุดนะครับรับไปเลยครับ
วัน แรงงานนะครับก็จะมีการ ชกมวยไทยนะครับก็จะมีฝรั่งนะครับ
เสื้อผ้าสวยๆจากไทยแบทเทิลครับก็คุณสารุจงคุณวิวัฒน์นะครับอ่าครบแล้วครับ
ขึ้นไปชกมวยนะครับนี่เลยครับท่านผู้ชมครับ ว้าว
และนี่ก็คือโค้ชพิสันของเรานะครับทำการล่อเป้า
ได้รับเสียงตบมือจาก
ให้ทุกครั้งครับ ทำการพากย์ด้วยนะครับนี่ก็คือใบหน้าของเสียงที่คุณได้ยินนะครับเวลาที่คุณชกมวยที่
แฟนๆชาติเดียวกันนะฮะ
เอ็ม บี เค Center ครับ เอ็ม บี เค Center สองพันยี่สิบ ของเรานะครับก็จะจัดขึ้นโดย พี่น้อยคุณการกุศลมุตาเสวีนะครับเดือนละสองครั้งนะครับทุกพุธแรกและพุธสุดท้ายของเดือนครับใจกลางเมืองเลยนะครับที่
วันนี้เราจะได้เห็นฝรั่งนะฮะเตะ
เอ็มบี เค Center ณเวลาหกโมงเย็นครับ
นะฮะ เตะเป้านะครับล่อเป้าหรือว่า
เอ็ม บีเค Center Fight Night twenty twenty-four is hosted twice a month, every first and last Wednesday of the month here in M B K Center, six P M onwards.
ร่วมกิจกรรมนะฮะ ของมวยไทยเนาะพี่น้อง เนาะ
โอเคครับเรามาดูมวยชายก่อนเลยนะครับ
ได้รับเสียงฮือฮาและตบมือจาก ชาติเดียวกันนะครับคือฝรั่งด้วยกันนะครับ ท่านผู้ชมลองดุนนะฮะลองลุ้นนะฮะ ลองลุ้นเบิ่งเลยฮะว่า จะเกิดอิหยังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเมื่อฝรั่งเนี่ยจะโชว์ แม่ไม้มวยไทยนะฮะวันนี้ ล่าสุดเลยนะครับวันนี้ค่ำคืนของ วันแรงงานนะครับวันที่หนึ่งนะครับบ่าวเองก็อยู่ที่
ครับเราจะมาดูนะครับ
สี่แยกปทุมวันนะฮะหน้าห้าง
เตะเป้าห้าสิบ ครั้งครับ
เอ็ม บีเคนั่นเอง
ใครทำได้ในเวลาที่น้อยที่สุดนะครับรับไปเลยนะครับ กางเกงสวยๆจากไทยแบทเทิลครับ ครับ ผู้รอเป้าของเรานะครับแล้วเป็นผู้พากย์ด้วยนะครับพี่สันครับ
ฝรั่งก็รู้สึกว่าชอบแม่ไม้มวยไทยนะครับอยากจะขึ้นไปร่วมกิจกรรมนะฮะ
หาได้ยากนะครับมาดูมวยแล้วเตะไม่จริงๆด้วยครับ ที่นี่นะครับ
นั่น
เอ็ม บี Center Fight Night นะครับ เอ็ม บี Center Fight Night สองพันยี่สิบสี่ ครับ ต้องจัดท่าการก่อนนะครับพี่สันก็บอกว่าต้องมียกส้นเท้าแล้วก็มีเอวนะครับเราจะได้ส่งพลังครับผมเข้าไป อุปกรณ์มวยนะครับที่โค้ชของเราใช้ในวันนี้กับเสื้อผ้าที่ใส่นะครับเป็นอุปกรณ์ของ B Legend นะครับก็เป็นอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์ข ของรายการ เอ็ม บี เค Center Fight Night นะครับ อาจารย์บอกว่าเตะแล้วต้องเอาเท้ากลับไปที่เดิมนะครับ
วันนี้ครับ ฝรั่งก็ให้ความสนใจอย่างมากเลยนะครับพี่น้องครับนะฮะ
เสียระยะครับ
ถ้ามีการประชาสัมพันธ์นะจะมีชาวต่างชาติมารับชมเยอะมากเลยนะครับเอ้า
สอง เอ้ย
เริ่มเตะแล้วครับ
โอเคพร้อมนะครับอ่า ready นะครับ
จะมีทั้ง
fifty times ห้าสิบนะครับ ready one two three go
ฝรั่งนะ ฮะที่เป็นฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชายนะฮะ
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดอ้าวสามแปดเอ้ยสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าทีเดียวห้าสิบ
โอ้โห ได้รับเสียงตบมือจาก สุดยอดเลยครับจาก
สามสิบเก้าจุดสามวินะครับ That was thirty-nine point three seconds.
นัก ท่องเที่ยวนะฮะชาวต่างชาติด้วยกันนะครับ
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Twenty-seven point eight seconds ยี่สิบเจ็ดจุดแปดวินาทีครับ เราขอเชิญสุภาพสตรีเลยนะครับ บางทีสุภาพสตรีของเราก็ชนะมวยชายนะครับเตะได้เร็วกว่านะครับคาดเดาได้ยากเลยนะครับ
จะเป็นนัก นักท่องเที่ยวนะฮะชาวต่างชาติฝ่ายหญิงนะครับเริ่มเตะครั้งที่หนึ่งโอ้โห
สามครับจำท่าครับเราต้องเตะเอวครับแล้วก็หันแข้งเข้าที่ชกนะครับแล้วก็ยกส้นเท้าครับ แล้วก็เตะกลับไปที่เดิมครับ การรักษาระยะนะครับไม่เสียระยะได้นะครับ โอเคพร้อมนะครับ โอเคครับอ่า one two three one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty twenty-one twenty-two twenty-three twenty-four twenty-five twenty-six twenty-seven twenty-eight twenty-nine thirty thirty-one thirty-two thirty-three thirty-four thirty-five thirty-six thirty-seven thirty-eight.
Thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty. Forty-four seconds สี่สิบสี่ วินาทีครับ เอาละครับ ผู้อาสาสมัครคนสุดท้ายของเรานะครับ ใส่กางเกงชั่วครู่ครับ กางเกง B Legend นะครับ ผ้าบางเบาใส่สบายครับ โอเคครับ พร้อมครับ มวยขวาครับ โอเคครับ รอก่อนนะครับ Here at the M B K Center Fight Night twenty twenty-four, we hold two events every month, the first Wednesday of the month and the last Wednesday of the month here at M B K Center, six p m onwards. Four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty. Thirty-three seconds สามสิบสาม วินาทีครับ ขอเชิญคุณสาโรจน์โชติพนมวิวัฒน์นะครับ จากไทยแบทเทิลนะครับ ขึ้นมามอบกางเกงและเสื้อให้กับผู้อาสาสมัครของเราทั้ง สี่ ท่านด้วยนะครับ Thank you very much, all the four of you. ขอบคุณทั้ง สี่ ท่านมาก ๆ เลยครับ ที่มาร่วมสนุกกับทางเรานะครับ เอาละครับ กลับมาดูกันนะครับผม มวยคู่ที่ ห้า นะครับ จะชกกันในรูปแบบคิกบ็อกซิ่ง สาม ยกนะครับ น้ำหนักพิกัด หกสิบสาม กิโลกรัมครับ And we are back to three rounds of professional kickboxing action at the weight limit of sixty-three kilograms. Introducing to you first, fighting out the blue corner, Hailing out of France, official weight sixty-two point eight kilograms, with a professional kickboxing record of two victories and only one defeat.